เราก็จะมาพูดถึง เอ่อ เคมีนะคะ วิชาเคมีเรื่องแก๊สและสมบัติของแก๊สค่ะ ของน้องๆที่อยู่ชั้นม ห้า นั่นเองนะคะ เรามาทำแบบฝึกหัดกันต่อนะคะ ในเรื่องของกฎของบอยล์นะคะ เรารู้อยู่แล้วว่ากฎของบอยล์นะคะ นะ มีสูตรคือ พี หนึ่ง วี หนึ่ง นะคะ นะ อ่ะ พี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับอะไรคะ พี สอง วี สอง ใช่ไหมนะคะ คือเมื่อกฎของบอยล์เขากล่าวไว้ว่า เมื่ออุณหภูมิคงที่ปริมาตรของแก๊สใดๆ ที่มีมวลคงที่จะแปรผกผันกับความดันของแก๊สนั้นๆนะคะ ซึ่ง P ก็คือความดันเนาะ V ก็คือปริมาตร เรานะคะมาต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ มาถึงข้อที่ห้า เรามาตะลุยทำโจทย์พร้อมๆกันนะคะ ข้อที่ห้า แก๊สจำนวน สาม กรัม ปริมาตร สองร้อยยี่สิบสี่ ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ เมื่อความดัน เจ็ดร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตรประหลอดนะคะ ถ้าเปลี่ยนความดันเป็น เจ็ดร้อยหกสิบ มิลลิเมตรประหลอดค่ะ โดยอุณหภูมิคงที่แล้วปริมาตรของแก๊สจะเป็นเท่าไหร่นั่นเอง โจทย์ให้มาแบบนี้นะ เราจะทำอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นดูก่อนนะคะ เขาให้อะไรมาบ้าง ปริมาตรค่ะนะ เขาให้ปริมาตรมา สองร้อยยี่สิบสี่ ลูกบาศก์เซนติเมตร อันนี้เขาให้เป็น วี หนึ่ง นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ มีความดันนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตรประหลอดค่ะ นี่คือ พี หนึ่ง นะ ถ้าเปลี่ยนความดันเป็น เจ็ดร้อยหกสิบ มิลลิเมตรประหลอดค่ะ อันนี้ก็จะเป็น พี สอง นะ โดยอุณหภูมิคงที่แล้วปริมาตรของแก๊สจะเป็นเท่าไหร่แน่นอนค่ะ เขาให้เราหาอะไรคะ หา วี สอง นั่นเอง เราก็แทนสูตรเลยจ้ะ พี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับอะไรคะ พี สอง วี สอง แบบนี้ พี หนึ่ง ของเราคือ เจ็ดร้อยห้าสิบห้า คูณกับ วี หนึ่ง คือ สองร้อยยี่สิบสี่ นะ เท่ากับ พี สอง คือ เจ็ดร้อยหกสิบ ค่ะ คูณกับ วี สอง นั่นเอง แล้วเราก็แก้สมการนะคะ อืม เจ็ดร้อยห้าสิบห้า คูณ สองร้อยยี่สิบสี่ นะจ๊ะ หารด้วย เจ็ดร้อยหกสิบ แบบนี้ค่ะ ก็เท่ากับ วี สอง ครูขอตอบเลยนะ วี สอง ของเราคือ สองร้อยยี่สิบสองจุดห้าสอง ค่ะ สองร้อยยี่สิบสองจุดห้าสอง นะคะ หน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร ก็คือลูกบาศก์เซนติเมตร ซี เอ็ม กำลังสามนั่นเองค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่า ข้อนี้ค่ะ เราไปกันต่อข้อที่หกนะคะ โจทย์ถามว่า ถ้านำแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ศูนย์จุดสอง โมล ที่ เอส ที พี มาบรรจุในถังขนาด สิบ ลูกบาศก์เดซิเมตร ที่ ศูนย์ องศาเซลเซียสจะวัดความดันได้เท่าไหร่นั่นเองค่ะ นะ อีกรอบหนึ่งนะคะ เขาให้คาร์บอนไดออกไซด์มา ศูนย์จุดสอง โมล น้องๆต้องเปลี่ยนโมลตรงนี้ให้เป็นปริมาตรหรือเป็นลิตรนั่นเองค่ะ นะ อ่า โดย โดย หนึ่ง โมลนะคะ นะ เรารู้อยู่แล้วว่า หนึ่ง โมลเนี่ยนะคะ เท่ากับ ยี่สิบสองจุดสี่ ลิตร ใช่ไหม อ่ะ แล้วไงเอ่ย อ่า ในส่วนเรื่องเปลี่ยนโมลก่อนนะ <laughs> ในส่วนเรื่องของเปลี่ยนโมลก่อนละกันนะ ก็จะเป็น ก็จะเป็น อ่า โมล เท่ากับ V ที่เป็นลิตรนะคะ ส่วนด้วย ยี่สิบสองจุดสี่ แบบนี้ค่ะ แต่เราไม่หมดกี่โมล ศูนย์จุดสอง โมลใช่ไหม นะคะ เท่ากับเราหาปริมาตรตรงนี้หน่วยที่เป็นลิตรนะ โอเคไหม ส่วนด้วยอะไรคะ ส่วนด้วย อ่า ยี่สิบสองจุดสี่ แบบนี้จ้ะ ดังนั้นก็เอา ยี่สิบสองจุดสี่ เนี่ยนะ ไปคูณกับ ศูนย์จุดสอง เราก็จะได้ปริมาตรเป็นลิตรละ ดังนั้น V ของคาร์บอนไดออกไซด์เท่ากับคูณกันได้เป็น สี่จุดสี่แปด ลิตรแบบนี้ค่ะ นะ เราก็จะได้ V มาละ อันนี้ อันนี้เราให้เป็น วี หนึ่ง นะ อันนี้เราให้เป็น วี หนึ่ง นะ โอเค ต่อมา โอ้โห แบ่งเส้น เดี๋ยวนะ โอเค เราก็เปลี่ยนโมลให้เป็นลิตรเรียบร้อยแล้ว จากข้อความดังต่อไปนี้ นี่ ต่อมา เอส ที พี เอส ที พี บ่งบอกว่า ทำไมเอ่ย ศูนย์องศาเซลเซียส แล้วก็มีความดันอยู่ที่ หนึ่ง บรรยากาศหรือ หนึ่ง เอ ที เอ็ม ดังนั้น ทำไมเอ่ย พี หนึ่ง ของเราก็คือ หนึ่ง ค่ะ นะ พี หนึ่ง ของเราก็คือ หนึ่ง อ่า โจทย์ระบุมาแล้วว่า พี หนึ่ง นะคะ เท่ากับ หนึ่ง อ่า ให้ พี หนึ่ง เท่ากับ หนึ่ง เอ ที เอ็ม มาบรรจุในถังขนาด สิบ ลูกบาศก์เดซิเมตร อ่ะ อันนี้หน่วย สิบ ลูกบาศก์เดซิเมตร อย่าลืมนะคะ หนึ่ง ลิตรนะ หนึ่ง ลิตรนะ เท่ากับ หนึ่ง ลูกบาศก์เดซิเมตร ใช่ไหม หน่วยเดียวกัน อืม <coughs> ดังนั้นขอโทษค่ะ วี สอง ของเราก็คือ สิบ แน่นอน สิบ อ่ะ สิบ นี้ละกัน จะวัดความดันได้เท่าไหร่ แน่นอนค่ะ หา พี สอง ค่ะ เท่ากับเท่าไหร่ เอ ที เอ็ม นะ อ่ะ แทนสูตรไปเลย น้องๆก็แทนสูตรไปเลยค่ะ ก็จะเป็นกฎของบอยใช่ไหม พี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ พี สอง วี สอง แบบนี้ค่ะ พี หนึ่ง คือ หนึ่ง วี หนึ่ง ก็คือ สี่จุดสี่แปด เท่ากับ พี สอง เราหานะ คูณกับ วี สอง คือ สิบ จ้ะ จากนั้นทำไงต่อ ก็แก้สิคะ แก้สมการเลย ก็เสร็จแล้วละข้อนี้ ดังนั้น พี สอง ของเราก็จะเป็นเท่าไหร่คะ ศูนย์จุดสี่สี่แปด นะคะ หน่วยก็จะเป็น เอ ที เอ็ม แบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วข้อนี้ ต่อมาค่ะ เรามาต่อข้อที่เจ็ดกันค่ะ ข้อที่เจ็ดนะ โจทย์ถามว่าเมื่อนำแก๊ส X เนี่ย อ่า เป็นแก๊ส X นะคะ ห้าร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร ที่ศูนย์องศาเซลเซียส ห้าร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตรประหลอดค่ะ มาวัดปริมาตรที่ เอช ที พี ปริมาตรจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงเท่าไหร่ นะ อ่ะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ คือแก๊ส X เนี่ย ห้าร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร นะ ตรงนี้ก็คือปริมาตรถูกไหม เนี่ย คือปริมาตรนะคะ อันนี้ก็คือ วี หนึ่ง ของเรา ต่อมาค่ะ เอ่อ ห้าร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตรประหลอด อันนี้คือ พี หนึ่ง ของเราคือความดัน มาวัดที่ทำไมคะ เอช ที พี ดังนั้นทำไมเอ่ย อันนี้คือ P เลยคะ พี สอง ของเราเนี่ยนะคะ เท่ากับ หนึ่ง หนึ่ง เอ ที เอ็ม แล้ว หนึ่ง เอ ที เอ็ม เนี่ยที่เรารู้เนี่ยเท่ากับกี่เท่าไหร่ เท่ากับกี่มิลลิเมตรประหลอด ใครทราบมั่ง มีน้องคนไหนทราบมั่งนะ มันก็คือ เจ็ดร้อยหกสิบ ค่ะ นะ มิลลิเมตรประหลอดนั่นเองค่ะ ถามว่าทำไมเอ่ย ปริมาตรเนี่ยจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงเท่าใด แน่นอนน้องๆต้องหาอะไรคะ ต้องหา วี สอง ค่ะ คือเท่าไหร่ นั่นเอง อ่ะ เหมือนเดิมค่ะ จากกฎของบอยกล่าวไว้ว่า พี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ พี สอง วี สอง ค่ะ น้องๆก็แทนค่าเลยนะ พี หนึ่ง ของเราก็คือ ห้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ คูณ วี หนึ่ง ของเราคือ ห้าร้อย พี สอง ของเราคือ เจ็ดร้อยหกสิบ มิลลิเมตรประหลอดนะคะ คูณกับ วี สอง แบบนี้ค่ะ และแล้วของเราก็ต้องคำนวณมานะคะ คำนวณออกมานะ ได้เท่าไหร่เอ่ย อ่า ห้าร้อยเจ็ดสิบ คูณ ห้าร้อย ส่วนด้วย เจ็ดร้อยหกสิบ แบบนี้นะ เท่ากับ วี สอง ซึ่ง วี สอง ของเราเนี่ย จะได้ออกมา วี สอง ของเราเนี่ยนะคะ ได้ออกมาแล้ว คือเท่ากับ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ลูกบาศก์เซนติเมตร อ้าว น้องๆดูนะ ของเดิมนะคะ ของเดิมคือ ห้าร้อย ตรงนี้ นะ วี หนึ่ง คือ ห้าร้อย แต่ วี สอง ของเราเนี่ยได้ สามร้อยเจ็ดสิบห้า มันเพิ่มขึ้นหรือลดลง แน่นอนค่ะ มันลดลงนะคะ ลดลงเท่าใดนะ แล้วก็ตอบเลยนะคะว่าลดลง ลดลงเท่าไหร่ก็ทำไมเอ่ย เอา วี หนึ่ง ลบ วี สอง ค่ะ หรือเอา ห้าร้อย นั่นแหละ ลบกับ สามร้อยเจ็ดสิบห้า นั่นเองค่ะ ก็จะได้เป็น ลบกันนะ ได้หนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าค่ะ ได้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ แบบนี้ อันนี้คือคำตอบนะคะ ลดลง อ่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วข้อนี้นะ ต่อไปค่ะ เรามาดูข้อที่แปดพร้อมกันนะ ข้อที่แปดเนี่ย บอลลูนบรรจุด้วยแก๊สฮีเลียม บนพื้นดินที่มีความดัน เจ็ดร้อยสามสิบห้า ทอร์ ปริมาตรลูกบอลนะคะ ปริมาตรลูกบอลลูนเนี่ยเท่ากับ สิบห้า ลูกบาศก์เมตร เมื่อบอลลูนลอยขึ้นไป สามร้อยเจ็ด เอ่อ ขอโทษค่ะ สามพันเจ็ดร้อย เมตร พบว่าปริมาตรเปลี่ยนเป็น ยี่สิบเอ็ดจุดสาม ลูกบาศก์เมตร จงหาความดันของแก๊สฮีเลียมในบอลลูนที่มีความสูง สามพันเจ็ดร้อย เมตร นั่นเอง อ่ะ ทำยังไง คือตรงเนี้ย ตรงนี้นะ เรามาดูก่อนว่าเราจะทำยังไง ดูโจทย์อีกรอบหนึ่งนะ คือบนพื้นดินอะมีความดันนะคะอยู่ที่ เจ็ดร้อยสามสิบห้า ทอร์ ตรงเนี้ย เราก็จะให้เป็น พี หนึ่ง พี หนึ่ง นะ เออ เราจะให้เป็น พี หนึ่ง ก่อนละกัน และปริมาตรบอลลูนเนี่ยเท่ากับ อันนี้คือปริมาตร เท่ากับ สิบห้า ลูกบาศก์เซนติเมตร อันนี้คือ วี หนึ่ง ค่ะ ต่อมาเมื่อบอลลูนลอยสูงขึ้นไป สามร้อย อ่า สามพันเจ็ดร้อย เมตร ปริมาตรเปลี่ยนแปลงไป เปลี่ยน เปลี่ยนเป็นเท่านี้นะคะ คือ วี สอง ค่ะ จงหาความดัน หาความดันนั่นเอง อืม ที่ความสูงเท่าไหร่คะ สามพันเจ็ดร้อย เมตรนั่นเองค่ะ ทำยังไงเอ่ย เราจะตอบให้เป็นหน่วยของ เอ ที เอ็ม ก็ได้นะ เออ หรือว่าจะตอบหน่วยเป็นทอก็ได้ แค่นั้นเอง นะ เออ ถ้า เอ่อ นะ ข้อนี้ ข้อนี้เนาะ เราจะตอบในหน่วยความดันเป็นทอก็ได้นะคะ นะ เออ หรือจะตอบในหน่วยของ เอ ที เอ็ม ก็ได้ค่ะ แต่อันนี้ครูแค่พูดเฉยๆว่า เอ ไอ้เจ็ดร้อยเนี่ยนะคะ เจ็ดร้อยหกสิบเนี่ยนะ ทอ จะเท่ากับ หนึ่ง เอ ที เอ็ม อะค่ะ ประมาณนี้ นะ อันนี้ถ้ามันเป็น เจ็ดร้อยสามสิบห้า นะคะ เจ็ดร้อยสามสิบห้า ทอ ก็เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ก็เอา เจ็ดร้อยสามสิบห้า นี่แหละ ส่วนด้วย เจ็ดร้อยหกสิบ นะ ก็เท่ากับ ศูนย์จุดเก้าหกเจ็ด เอ ที เอ็ม อะค่ะ ดังนั้นครูให้อันเนี้ยนะ เป็น พี หนึ่ง ของครูแล้วกันเนาะ แล้วก็แทนกฎของบอยป่ะ พี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับอะไรคะ พี สอง วี สอง แบบนี้ได้เลย พี หนึ่ง ของเราคือ ศูนย์จุดเก้าหกเจ็ด คูณกับ วี หนึ่ง คือ สิบห้า เท่ากับ พี สอง ค่ะ เราหาคูณกับ วี สอง อันนี้ครูเขียนผิดเนาะ วี สอง นะคะ ตรงนี้คือ วี สอง นะ วี สอง ก็คือ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม ค่ะ เราก็คำนวณออกมานะ ศูนย์จุดเก้าหกเจ็ด นะคะ คูณ สิบห้า ส่วนด้วย ยี่สิบเอ็ดจุดสาม แบบนี้นะคะ ก็จะได้เป็น พี สอง มาค่ะ ดังนั้น พี สอง ของเราก็คือ ศูนย์จุดหกแปด เอ ที เอ็ม แบบนี้ก็ได้นะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว อืม ในข้อนี้ค่ะ เอาเป็นว่าในคลิปนี้นะคะ ครูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ทั้งให้น้องๆนะ ทั้งหมดเนี่ยเป็นโจทย์นะ ให้น้องๆไว้ทบทวนนะคะ ในเรื่อง